สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ทราบลัคนาดูลัคนาถ้าไม่ทราบดูราศี แต่ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูควบคู่กันค่ะนะคะ จะได้พิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้าน ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนเข้าไปเทียบตารางใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ สำหรับลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนเนี่ย ชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ตัวเองอยู่ในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน อยู่ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนะคะ ผูกพันอยู่กับเรื่องของอยากสำเร็จ อยากมี power นะคะ อยากเก่ง อยากดี อยากเด่น แต่ทีนี้ในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นช่วงที่ระยะเวลาของดาวเจ้าเรือนปุตตะถอยหลัง เพราะฉะนั้นการงานใหม่ๆในช่วง 10 วันแรกหรือว่าในช่วงที่พระศุกร์อยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะล่าช้าอึดอัดไม่เป็นดั่งใจชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็ต้องอดทนนิดนึงเพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวพอวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธก็จะยกย้ายนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ นั่นหมายถึงว่าเจ้าชะตาจะมีอารมณ์และความรู้สึกที่อึดอัดขัดใจนะคะ ไม่ชอบที่จะ ให้ความเห็นใดๆ รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง รู้สึกอยากเก็บตัว แล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยอยากแสดงตัวอะไรใดๆ อยากหายไปในช่วงระยะเวลานี้ เขาเรียกว่าตัวเองเป็นมรณะ ดาวตัวเองสถิตอยู่ในภพร้ายนั่นเองนะคะ ก็เลยแสดงออกแบบนี้ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ทีนี้อย่าเพิ่งกังวลเวลาแอดมินทำนายว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยจะอะไร เพราะว่าในระยะนี้เห็นไหมคะ ดาวหลายดวงเข้าไปสถิตอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย มันเกิดความวุ่นวายอยู่ในเรือนนี้ ทั้งดาวตัวเองของดาวเรือนมรณะนี่ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้ว แอดเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าดาวอื่นๆ หรือความวุ่นวายอื่นๆ จะเข้ามาอยู่ในภพเรือนมรณะ จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของชาวลัคนาราศีเมถุนเช่นไร คุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะตอนนี้พระเสาร์เป็นเกษตราธิบดี มันอาจจะมีความหงุดหงิดขัดใจอึดอัดใจนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของความยุ่งวุ่นวายหรือการต้องโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ คือหรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวไม่มีญาติมิตรไม่มีคนสนิทหรือว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรมาในระยะที่พระพุธ จรเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะเช่นนี้แต่แอดมินจะบอกว่าดาวสี่ หรือว่าดาวพุธเนี่ยค่ะกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันนะคะเพราะฉะนั้นความโศกเศร้าเสียใจอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้บั่นทอนอะไรของเจ้าชะตามากนักแต่เพียงว่ามันจะเกิดไหมเกิดแต่มันเกิดเสร็จแล้วมันจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับมาหรือในแง่ที่ดีที่สุดการที่ดาวตัวเองเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะนั้นมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะสนใจในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างแคว้นการศึกษา ภาษาต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงเรื่องของกฎหมายก็เกี่ยวข้องกับภพเรือนมรณะนั่นหมายถึงว่าถ้ามันเป็นไปในลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเจ้าชะตากำลังหมกมุ่นวุ่นวายอยู่กับวิชาเหล่านี้หรือการติดต่อหรือการสัมพันธ์กับเรื่องของการต่างประเทศเหล่านี้เพราะฉะนั้นในหลายๆ ครั้งเวลาที่ไปเจอภพมรณะอริหรือวินาศแอดมินมักจะบอกให้แก้เคล็ดด้วยการทำสิ่งต่างๆโยงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาอยู่ในเรื่องของความมรณะความเป็นความตายหรือบางท่านนะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับกฎหมายอยู่แล้วทำงานเกี่ยวกับตำรวจทหารทำงานเกี่ยวกับคุณหมอคุณพยาบาลหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเรื่องพวกนี้เบาไปเลยไม่ต้องกังวลมากเพียงแต่โอกาสที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาตัวเองแปลกแยกกับสังคมนะคะหรือว่าตัวเองเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ ไร้ญาติขาดมิตรอะไรในทำนองนี้แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแอดบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการคิดไปเองได้หมกมุ่นวุ่นวายนั่นเองดาวตัวเองตกภพมรณะซึ่งจริงๆแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวตัวเองของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตอนก่อนหน้านี้อยู่ในภพเรือนปัตตนิแล้วเดิน ไม่ใช่เดินมีตำแหน่งมาตรฐานเป็นประซึ่งมีอารมณ์และความรู้สึกคล้ายกันเลยคือรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งรู้สึกว่าถ้าเริ่มทำนั่นทำนี่ฉันจะทำสำเร็จไหมอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยเป็นความรู้สึกเดียวกันมันต่อเนื่องเข้ามาอย่างเดือนมกราคมโดยให้มันมีตำแหน่งที่เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนั่นเองแต่ ผลดีอ่ะมันบางคนก็อาจจะ มีเรื่องของการได้รับผลประโยชน์จากมรดกทรัพย์สินหรือว่ามรณะแปลว่าการให้ ให้อะไรล่ะมันเป็นมรณะให้ในสิ่งที่คนอื่นเขาใช้ไปแล้วเช่นอาจจะให้หนังสือตำราของมีค่าต่างๆแล้วเอามายกให้โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามหรือว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนรักเอามายกให้เช่น ยกมรดกทางด้านตำรา หรือว่าคุณไปได้รับตำแหน่งงานที่คนอื่นเขาทำงานอยู่ก่อนแล้ว แล้วเขาเกษียณไป อะไรในทำนองนี้ก็อยู่ในภพเรือนมรณะเช่นกัน และการที่อยู่ในตำแหน่งนี้บอกเลยว่าลัคนาราศีเมถุนคุณเป็นคนตายยาก ช่วงระยะเวลานี้แต่ต้องไม่ประมาทนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยยังมีเกณฑ์อยู่เนาะ ทีนี้พอประมาณวันที่ 1 วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ตอนแรกพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ นั่นมันหมายความว่าอย่างไร อาจจะ ย้อนกลับไปให้ว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางมันจะมีปัญหาอะไรคุกคักคุกคลักมา แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นัก นิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนที่พระอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะ เพราะว่าพระอาทิตย์กับพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นมิตรกัน ดังนั้นจะทำอะไรก็มันเป็นเพื่อนกันอะไม่เยอะหรอก แต่มันจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ เรื่องของการเดินทางอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินจากการเดินทางมากขึ้นกว่าปกติ แล้วพอวันที่ 13 เนี่ยเขายกย้ายเข้าไปสู่ลัคนาราศีกุมนะคะ ในเรือนสุภะ พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนสุภะในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้แอดบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ซึ่งตัวเองยังอยู่ในภพมรณะ เพราะว่าจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ให้ความรักใคร่ สุภะแปลว่าความช่วยเหลือ สุภะแปลว่าครูบาอาจารย์ก็ได้ คุณอาจจะได้พบครูดี ผู้ใหญ่ที่ดี คนที่มอบความรู้ คนที่มอบตำแหน่งงานให้ คนที่ช่วยเหลือ ดูแลในยามที่คุณเดือดร้อน โดยเฉพาะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาว พระพฤหัสบดีนะคะ นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าความสุขของคุณเนี่ย ความเพลิดเพลินหรือการเดินทางหรือความบันเทิงต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กำลังจะช่วยเหลือคุณ แม้ว่าตัวตนคุณจะอยู่ในมรณะ เห็นไหมคะ ดาวที่หนึ่งเข้าเรื่องไม่ดี คุณอาจจะรู้สึกแย่ คุณอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่จะมีคนทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แน่นอน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพี่ๆที่มีความเมตตา โดยเฉพาะพี่ๆที่ในที่ทำงาน ตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตรันต่อไปได้ เชื่อแอดมินนะคะว่าการที่ดาวหลายๆดวงเข้าสู่ภพมรณะนั่นหมายถึงคุณกำลังเริ่มจะเกิดใหม่แบบสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วไปโตที่ภพสุภะ สุภะแปลว่าไกลก็ได้ มรณะแปลว่าไกลก็ได้ เหตุผลตรงนี้มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมถุนบางคนกำลังจะเดินทางไกล กำลังจะลงหลักปักฐานในที่ไกลๆนะคะ โดยมีผู้ใหญ่ ให้ความช่วยเหลือ หรือมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆโผล่เข้ามาตรงนี้ด้วยในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ที่ดาวพระศุกร์จะยกเข้าสู่ลัคนาราศีมังกร ศุกร์ยกเข้าสู่ลัคนาราศีมังกร ขออภัยค่ะ ก่อนที่ศุกร์จะยกเข้าเนี่ยพระเกตเข้าก่อน พระเกตเข้าลัคนาราศีเมษก่อนนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าเรื่องของโชคลาภความสำเร็จในเดือนนี้ เมถุนค่อนข้างอึดอัดติดขัดด้วยตัวของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกลำบากใจ แอดบอกเลยว่าเป็นเพราะตัวของตัวเองทำในระยะนี้ ตัวของตัวเองไม่มั่นใจ ตัวของตัวเอง ขัดความรู้สึกตรงนั้นแล้วไม่ลุกขึ้นมาทำตัวของตัวเองท้อแท้โอกาสเกิดขึ้นได้ และการที่ดาวพระเกตมาซ้ำอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันทำให้เรื่องของโชคลาภความสำเร็จ เรื่องของ ผลประโยชน์อะไรต่างๆ มันปรวนแปร มันเรรวน มันอาจจะช้าลง ดังนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะทำได้คือมั่นอกมั่นใจตัวเอง ทราบสถานะดาวของตัวเองนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนี้มันอาจตกหลุมตกร่องอารมณ์ มันอาจจะหมองหม่น มันอาจจะเศร้า แต่ว่าคุณมีคนช่วยเหลือ และเป็นคนช่วยเหลือที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ด้วย ดาวพระอาทิตย์นี่เป็นดาวที่โดดเด่นมาก เวลาเข้าที่ไหน ที่นั่นจะแบบว่า ราบคาบไปเลย แต่ดาวพระอาทิตย์ของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ถึงแม้ว่าเป็นประ แต่ตรงเนี้ย แอดมินมองว่าความเป็นคู่มิตรใหญ่เนี่ยให้ผลดีทางด้านของความฉลาดรอบรู้ ลองสำรวจตัวเองนะคะ ถ้าคุณซึมเศร้าแต่คุณรู้สึกว่าคุณอ่านหนังสือเก่ง อ่านหนังสือคล่องเข้าใจ ทำอะไรแล้วค่อนข้างดีเนี่ย เรียนรู้ปัญหาแก้ไขได้เร็วเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาโดยเร็วเลย แสดงว่ามันเป็นไปตามดาว ความซึมเศร้า ความรู้สึกมีปัญหามันเป็นไปตามดาว แล้วก็โอนอ่อนผ่อนตามในสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาชี้แนะ เขาเจรจา เขาบอกทาง เดินตามเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมีผลดีทางเรื่องนี้นะคะ ถ้าผลเสียอย่างเสียที่สุด เพราะว่าไปอยู่ในเรือนของพระราหูนะคะ และพระราหูไปสถิตในภพวินาศ ก็แค่ให้ระมัดระวังเพื่อนที่อายุน้อยกว่า เพื่อนที่อายุน้อยกว่า อาจจะขโมยทรัพย์สินเต็มที่ หรือว่ามีจิตใจที่ทรยศหักหลังคุณ พูดจาให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิดคุณ ตรงนี้คือในกรณีที่พระอาทิตย์เป็นประแล้วส่งผลไม่ดีต่อคุณก็จะมีเรื่องแค่นี้ แต่โดยรวมแล้วผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ให้ความกรุณาและปราณีค่ะ ส่วนเรื่องของการลงทุนลงแรงนะคะ ที่แอดมินมองเห็นเนี่ย เพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือนปัตตานีนั่นเอง พออยู่ในภพเรือนปัตตานีไปกุมสถิตอยู่กับ ดาวอยู่ในเรือนของดาวราหู มีโอกาสที่เจ้าชะตากำลังคิดการใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ในเรื่องที่สัมพันธ์กับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องค้าขายเป็นเรื่องภาษาต่างประเทศเป็นเรื่องของการ DIY Renovate บูรณะต่างๆนะคะเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติม เรื่องของการค้าของเก่ามีโอกาสเรื่องของกฎหมายก็ด้วยค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นคู่มิตรใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของการคิดทำการใหญ่กับผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือมีผู้ใหญ่ที่คุณนับถือให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้และแอดมินมองว่ามันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าดาวพระราหูจะสถิตอยู่ในภพวินาศแต่นั่นหมายถึงเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของทางไกลด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าเปิดเหมือนแบบว่า เปิดกิจการ ให้คนรับจำนำรับจำนองอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเงินหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะตรงเนี้ยได้นะคะ ทีนี้พอวันที่ เมื่อกี้นี้ค้างไว้ที่ดาวพระศุกร์เนาะดาวพระเกตย้ายแล้วแอดมินบอกแล้วว่าเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันอาจจะแปรปรวนรวนเรหน่อยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการลงทุนแม้จะดีแต่ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี ตัวของคุณเองอยู่ในภพมรณะตัวของคุณเองเครียดตัวของคุณเองรู้สึก อยู่ในทีมเทาอ่ะมันหม่นหมองอ่ะมันอารมณ์ตกอารมณ์ดิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องรีบด่วนคิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวมันก็หายนะคะดาวพระศุกร์จะยกย้ายเข้าไปสู่ลัคนาราศีมังกรเรือนมรณะอีกแล้ว นะคะ แอดบอกเลยว่าการที่ดาวหลายดวงเข้าไปสู่ในภพเรือนมรณะนั่นหมายถึงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแก่เจ้าชะตา มรณะบางคนแปลว่าความตาย ในภาษาไทยทั่วไปตายแล้วเกิดเพราะว่ามันคือสุภะทีนี้ภพมรณะมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางไกลก็เป็นไปได้ภพสุภะก็การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางไกลวินาศก็เดินทางไกลเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สัมพันธ์กับเรื่องของทางไกลชาวลัคนาราศีเมถุนคุณมีโอกาสที่จะเจริญขึ้นนะคะไม่ใช่แบบว่าโอ้เข้าภพมรณะฉันทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังมิตรสหายที่อายุน้อยกว่าสหัชชะเป็นปะในเรือนสุภะปุตตะตกภพมรณะ จะทำให้เสียอกเสียใจจะทำให้รู้สึกแย่จะทำให้รู้สึกไม่ดีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาพัวพันอยู่ในภพมรณะนั้นนะคะก็หมายถึงว่า ถ้าเจ้าชะตามีบุตรหลานมีบริวารให้ระมัดระวังว่าเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือทำเรื่องทำราวให้คุณเสียอกเสียใจเสียเงินเสียทองเป็นไปได้เช่นเดียวกันถ้ายังไม่มีก็ระมัดระวังมิตรสหายที่อายุน้อยกว่าอาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์สินอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอะไรในทำนองนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ พอวันที่และแอดมินบอกอีกนิดนึงว่าในเรื่องของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปุตตะที่เข้าสู่ภพเรือนมรณะเนี่ยหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเจ้าชะตาจะเสี่ยงโชคจะเสี่ยงดวง มันจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศเท่านั้นหวยในประเทศลอตเตอรี่ในประเทศหรือว่าหุ้นในประเทศ แอดมองว่ามันไม่มีความเป็นไปได้เลยในระยะนี้นะคะแล้วก็พอวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารนะคะจะยกเข้าสู่ราศีมังกรซ้ำเข้าไปจริงๆเรามักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในช่วงสิ้นปีของชาวลัคนาราศีเมถุนนึกออกไหมคะที่มีดาวหลายดวงมาลุมมาตุ้มอยู่ในเรือนมรณะแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนหลายคนก็จะโอดครวญกับแอดมินว่าแอดเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปแต่มันก็ผ่านพ้นมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ดาวของดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนอริ อริเข้าสู่ภพเรือนมรณะไม่ต้องกังวลเลยนะคะดาวอริเข้าสู่ภพเรือนมรณะนั่นหมายถึงว่า ศัตรูจะแพ้พ่ายไม่ว่าคุณจะมีเรื่องมีราวใดๆก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาหวังร้ายมีคนเข้ามาป้ายสี รับรองเลยว่าพอพระอังคารเข้าไปชาวลัคนาราศีเมถุนคุณชนะทุกแมตช์นะคะเพียงแต่ว่ามันจะเกิดเรื่องของการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องของบริวารเกี่ยวกับเรื่องของคนอาศัยลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า อุปสรรคใดๆขัดขวางใดๆที่เกิดมีก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณจะแก้ไขไปได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะอังคารเดินเสริฐเดินเร็วแบบเนี้ย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุระวังเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารอย่างที่แอดมินพูดไปทีนี้ดาวอยู่ตรงนี้ครบแล้วนะคะเรื่องของหน้าที่การงานเรามาดูหน้าที่การงานนะคะ ในภพการงานไม่มีดาวอะไรเลยแต่ดาวการงานอยู่ในเรือนสุภะนั่นหมายถึงว่าการงานในระยะตา มันเกิดเรื่องของมีคนสนับสนุนมีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนเห็น ความสามารถมีคนให้โอกาสแต่ให้ระมัดระวัง มิตรสหายหรือว่าคนในที่ทำงานที่อายุน้อยกว่าเข้ามาขัดแข้งขัดขาเพราะว่าพระอาทิตย์เป็นประนะคะเข้ามาขัดแข้งขัดขาเข้ามาหมั่นไส้เข้ามาแบบว่าสร้างปัญหาให้ตรงนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วดาวไปอยู่ในภพเรือนวินาศการงานอีกอย่างหนึ่งคือมีโอกาสที่จะร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนทำกิจการงานอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการต่างประเทศการกฎหมายกับผู้ใหญ่บางคนที่เขาให้โอกาสมานั่นแอดมินก็มองว่าเป็นหนทางที่ดีส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงิน กระแสการเงินยังค่อนข้างที่จะทรงตัวดีอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของโชคลาภลาภผลในระยะนี้รวมถึงความสำเร็จต่างๆอาจจะชะลออาจจะช้าลงอาจจะได้เงินมาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าพระอังคารนั้น ค่อนข้างที่จะเป็น เดินเร็วเดินเร็วคือการได้เงินมาแวบเดียวหมดเลยหรือว่าได้เงินมาแล้วเป็นเบี้ยหัวแตกนะคะคือยังไม่ทันที่จะทำอะไรเลยเงินก็หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แต่เพราะว่าในช่วงต้นเดือนและปลายเดือนเนี่ยพระจันทร์นะคะสถิตอยู่ในภพมรณะแอดก็เลยมองว่าถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าเสี่ยงกับเรื่องของในประเทศให้เสี่ยงเรื่องของนอกประเทศหวยต่างประเทศลงทุนต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะช่วงต้นเดือนเนี่ย พระศุกร์อยู่ตรงนี้ถูกไหม พระศุกร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็อยู่ที่เดิมคือสุภะเราจะดู2ดวงนี้นะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ ถอยหลังอยู่ในภพเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักของคนโสดเนี่ยถ้าเกิดคุณหมายตาอะไรใครไว้มันอาจจะชักช้าลงมันอาจจะรู้สึก เหมือนมัน ไม่เดินหน้าสำหรับคนโสดที่ไปแอบรักคนอื่นแต่ว่าคนโสดที่ไม่มีใครเข้ามาข้องเกี่ยวเลยช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นจะมีคนเข้ามาให้คุณรู้สึกถูกใจประทับใจรู้สึกว่า คนนี้ใช่แต่เพียงแต่ว่าในระยะของต้นเดือน กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระศุกร์มันอยู่ในตำแหน่งที่ถอยหลังนะคะการถอยหลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่เป็นไปอย่างใจมันดูไม่เดินหน้าชาวลัคนาราศีเมถุนที่เป็นโสดจึงมีโอกาสที่จะเหมือนกับหยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้แล้วยิ่งพอกลางเดือนหลังเนี่ยดาวพระศุกร์ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนมรณะแล้วอยู่ในลักษณะดาวมน ดาวมนคือไม่ขยับเลยนะคะดาวมนคือแบบ เดินไปข้างหน้าเหมือนกับว่าไม่ขยับเขยื้อนเลย ยิ่งมีโอกาสที่ความรักครั้งนี้จะฝ่อลงไปหรือว่าหยุดนิ่งลงไปแอดมินอยากให้สำหรับคนที่รู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคนที่รู้สึกว่า อยากจะแบบสละโสดกับคนนี้แล้วให้ลองรอให้พระศุกร์เนี่ยเคลื่อนย้ายหรือว่าเดินปกติอยู่ตอนนี้พระศุกร์เข้ามรณะมันจะเป็นเรื่องของการไกลกันกับคนที่คุณรักคนที่คุณชอบการไม่ได้อยู่ใกล้กันการอยู่ห่างกันหรือการที่รู้สึกว่ามีปัญหาต่อกันรวมถึงเมถุนที่ไม่โสดแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานด้วยนะคะแบบมีคู่ครองคนรักเนี่ยมีโอกาสที่จะพูดจากันไม่เข้าใจมีโอกาสที่จะรู้สึกว่า กับความรักครั้งนี้มันไม่ราบรื่นแล้วจบลงได้ แต่จริงๆแอดมินว่ามันเป็นช่วงเวลาประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ สำหรับลัคนาราศีเมถุน ที่มีคู่ครองคนรักแต่งงานอยู่กินเป็นครอบครัวแล้ว แอดบอกได้เลยว่าระยะนี้ให้ระมัดระวังมือที่3หรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในครอบครัว แต่คุณกับครอบครัวคนรักนั้นค่อนข้างที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คุยกันรู้เรื่อง ผูกพันกัน เข้าใจกัน พากันเดินหน้าหลังจากที่มันมีปัญหา มีวิวาทะกันมาหลายปี ช่วงระยะปีนี้ตั้งแต่มกราคมกุมภาเป็นต้นมา ชาวลัคนาราศีเมถุนที่ไม่โสดเนี่ย ที่แต่งงานแล้วเนี่ย แอดมองว่าคู่ของคุณค่อนข้างที่จะ ไปได้ด้วยดี คุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็จับมือกุมร่วมกัน ทำงานทำการ บางคนแบบว่าพากันไปเที่ยวไกลๆก็มีนะคะ ถือว่าดีแต่ว่าอย่าเอาเรื่องของมือที่3คนที่3หรือว่าเพื่อนข้างนอกเข้ามาถกกันในบ้าน เพราะว่ามันจะมีปัญหาขึ้นมาในทันใดเลย เกิดความวินาศขึ้นมาในดวงชะตาเลยนะคะ ไหนๆก็ผ่านเรื่องราวผ่านปัญหากันมาตั้งเยอะแล้วเนาะ สำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวัง ในเดือนนี้นะคะ ดาวเข้าภพมรณะเยอะมาก ลัคนาราศีเมถุนเป็นลัคนาที่แอดมินเป็นห่วงทั้งเรื่องของสภาพร่าง นะคะ ทั้งกายหยาบและกายละเอียดเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้มาก ดาวหลายดวงมันอยู่ตรงนี้นะ เรื่องเงิน เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องความสำเร็จนะคะ เรื่องการงานใหม่ๆที่คิดใหม่ที่ทำใหม่อีกล่ะ เรื่องตัวเองอีกล่ะ เต็มไปหมดเลยในหัวสมองจะต้องค่อยๆคลี่คลายตัวเอง ถามว่าแอดเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยมันมีดีอะไรไหมมันมีดีสิคะ เพราะว่าดาวการงานมันพุ่งไปข้างหน้า แล้วอย่าลืมว่าเวลาการงานพุ่งความรักก็พุ่ง เส้นทางมันก็ดี เพียงแต่มันเป็นความรักของคนที่แต่งงานแล้ว แต่ความรักของคนที่เป็นโสดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันของคนที่มีคู่รัก แอดบอกเลยว่าประคับประคองกันดีๆ มรณะมันไม่ใช่วินาศ มันไม่ได้เด็ดขาดเสียหาย มันแค่มีปัญหาบางอย่างขึ้นมา เท่านั้นเองนะคะ แอดหวังว่าชาวลัคนาราศีเมถุน จะโฟกัสไปที่เรื่องของความดีงามที่จะเกิดในชะตาชีวิตของคุณ และมีสมาธิต่อสู้กับเรื่องของปัญหาต่างๆมากมายที่เข้ามาอยู่ในภพมรณะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ตอนดวงชะตา ตอนดวงดาวทั้งหลายเกิดใหม่ในภพสุภะ ค่อยๆทยอยออกจากภพมรณะนะคะ สำหรับคลิปนี้ มีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ทุกแชร์เป็นกำลังใจ ทุกแชร์เป็นกำลังทรัพย์ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ